สวัสดีครับ วันนี้ Landon Machinery นะครับ เรารับนำเข้าเครื่องจักร วันนี้เราจะนำเสนอเครื่องจักรที่ใช้ในการสกรีนขวด สกรีนแก้วกาแฟนะครับ แล้วก็สามารถสกรีนตลับสเปรย์ได้ สามารถสกรีนพวกฝาที่เป็นฝาของกล่องอาหารได้ด้วยนะฮะ ซึ่งระบบของการใช้งานนั้นเพียงแค่เสียบแก้วเข้าไป เครื่องสกรีนก็จะสามารถทำงานได้โดยการกดปุ่มแค่หนึ่งครั้งนะครับ สามารถสกรีนได้ทั้ง รอบขวดเลยนะฮะ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับ ระบบเครื่อง อบนะฮะที่ทำให้แห้งไวนะครับ โดยที่เราไม่ต้องนำแก้วไปตากไว้ กลางแดดหรือว่านอกบ้านนะฮะ ซึ่ง ราคาจะแยกกันนะครับ จะเป็นเครื่องสกรีนนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเครื่องอบส่วนหนึ่งนะฮะ ซึ่งประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ เครื่องตัวนี้สามารถสกรีนได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,000 ใบต่อ1ชั่วโมงนะฮะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้งานของ
声音为什么这么贵？都是小哥手动一个杯子一个杯子放上去印刷，
ผู้ใช้งานด้วยนะฮะ นะครับ นี่ฮะจะเป็นรูปแบบในการสกรีนนะครับ
然后经过高温烤箱烤干油墨，
ซึ่งแก้วกาแฟที่สามารถสกรีนได้ก็สามารถสกรีนได้ในทุกๆแบบนะครับเพียงแค่ว่าเรามีบล็อกในการเสียบแก้วเข้าไปที่เป็นขนาดที่ถูกต้องนะฮะ
慢慢蜡笔，最后看一下效果，这个金色是不是很漂亮？
ซึ่งหากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถส่งแก้วตัวอย่างให้เราแล้วเราก็สามารถ
记得关注我哦。
ทำบล็อกตัวอย่างเพื่อให้เข้ากับแก้วของเราได้นะฮะ ครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบของเครื่องอบนะครับ นี่เป็นลูกค้าที่ใช้แก้วอยู่ในประเทศไทยนะครับ จะเห็นได้ว่าสีติดค่อนข้างดีนะครับ ไม่ร่อนนะฮะ หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อตามข้อมูลที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ